แล้วกูไม่สี่ไงแล้วกูไม่สี่อ่ะ
เราบอกเราว่าจังหวะนี้ผมจะสวน ปา
ทีมกูมีเปิดแมปเหรอ
ไปแล้ว
มึงต้องออกนี่ด้วยนะเรียเบซิ่งมึงต้องออกเรียเบซิ่งด้วยมึงต้องออกเรีย
ตีธรรมดาตีธรรมดา
สิ่งนั้นน่ะไม่เห็นสิ่งนั้น
ปาก
อยู่ใน
โอ้ยโอ้ยช่วยหน่อยโอ้
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
จากร้านบูดิ จากร้านบูดิ ลองมาดูจากร้านบูเนี่ยจากร้านบู
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมในวันนี้นะฮะก็มี skin ใหม่อีก skin หนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิว skin นะผมก็คือ skin ของ Heino Eternal Chapter นะผมก็เป็น skin ประเภทเดียวกับของดอเรียนะผมก็ไปเป็น skin คู่รักกันเนาะก็อยู่ที่ราคา 299 คูปอง ซึ่งผมก็ทำการซื้อไปเลยนะผมเพราะว่ากูขี้เกียจซื้อแล้วซื้อแบบตอนลดนี่แหละดีที่สุด
My story, a small my story. The readers include you, and the author includes you.
มึงยังจะอุตส่าห์ค้างอีกเนาะแต่ก็จะประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นแบบเก่านะมันก็เลยแบบว่า cutscene เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือ rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้ผมก็ตามภาพนี้เนาะส่วน rune ก็เป็น rune พวกDesolate Protect แล้วก็ State 10นะความจริงก็เอาไปสามารถเล่นโรมมิ่งก็ได้นะแต่ละคน มันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นอะไรนะผมเกาจะเล่นสาย burst damage แบบ pure ๆนะก็คงเป็นแบบอันนี้เนาะเนี่ยจะลองเล่นดูนะก็จะประมาณนี้เนาะก็ทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเนี่ยผม เพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญผมไปดูกันดีกว่าไป
เหี้ยกูค้าง
ยิงแอคไปหนึ่งที แล้วกูเจอฟอร์เรนอีกแล้ว
แล้วกูเจอซินไง
ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ถือว่าซีซีไม่ได้เยอะไม่ได้ขนาดนั้นโยนซูเปอร์แมนไอ้ตัวหนึ่งช็อตมันได้อยู่ช็อตมันให้ล่วงได้อยู่
ขอเดาเลยคนนี้ออโต้100 เปอร์
เดี๋ยวกู search แป๊บนึงเดี๋ยวกู search แป๊บ
สวัสดีครับสุดหล่อคาแรคเตอร์ครับ
คิว
ไอ้มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวกู search แป๊บนึง
ตู้มันต้องอัพอะไรก่อนเนี่ย
up หนึ่ง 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 up หนึ่ง
แต่ว่าสกอร์วานแล้วใช่ไหม
อันนี้พี่ไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่บอลไลท์อยู่
แปะหนึ่งที
เอ้ยซุปเปอร์หม่ำมาไงเนี่ย
มันลงมา
คิดมาแล้วว่าใครต้องออโต้นี่แน่
แย่แล้ว
ตีธรรมดาตีธรรมดา
พอเล่นฟิกยังอ่ะ
ยัง
โอ้โอ้
ได้ฟิกแล้วพี่แล้วพี่ฟิกแล้วพี่ได้ฟิกแล้วเนี่ย
ไม่นะ
แล้วกูไม่สี่ไงแล้วกูไม่สี่อ่ะ
เราบอกเราว่าจังหวะนี้ผมจะสวน ปลา
พี่ฟอร์เรนฟอร์เรนได้ปะ
กูซื้อของผิด
มึงไปซื้ออะไร
คืออะไรโอ้โหเหี้ยของเวทมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวไปทำอะไรมาวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ว่าเป็นเรื่องของเวทไอ้สัตว์
มันมีโยเวทวะ
เอ้ยแต่รูยังเป็นกายภาพอยู่รูเป็นกายภาพ ไอ้เหี้ย
รุนแม่งมาเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเสียตังค์ฟรีเลยกู
เอออ่อนให้เลยออกของเวทให้เลย
เออมาดิมาดิ
แล้วคือไปลามตอนที่มันยังเพิ่งไอ้นี่อะนะ
เอ้ย
ไม่รู้ไงพี่ผมไม่รู้มันมีสตัน ก็เจอซินไม่ใช่ไหม
ก็ฟิก
เรียบร้อย
ตอนเกมกูแค่อ่อนให้แต่ตอนนี้กูเอาจริงแล้วกูแค่อ่อนให้เฉย
เปล่าไอ้ที่มันอ่อนให้ไม่ชอบแล้วไอ้ที่มันลืม
มันลืมพี่ตั้มลืมเนี่ยพี่ตั้มผมลืมแล้ว
เย้
หมดแล้วพี่อันติแล้วฟิกเกอร์แล้ว
โอเครับทราบเลย
อยู่หนึ่งล้าน
พี่รอบพี่รอบโอเค
โอเคพี่ไปละ
ผมน่าจะสวนได้นะ
ว้ายกูไปแล้ว เอาเลยไอ้เหี้ยเอาไปแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห เอาอะไรล่ะโอ้โห
เอ้ยแต่
ตอน
ดู
กูไปเติม
นี้ซิ
ดีถือว่า
นะไม่ใช่ว่ากูไม่ไปเติมนะ
ไม่ปกติมันโดนโถมไงปกติมันโดนโถมอย่างเดียวโถมสี่โถมห้าไง
แม่งกันไหม
ดาเมจไม่มีเลยเหี้ย แจกเยอะไปแล้วตอนนี้รู้สึกแจกมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ธรรมดาไม่เป็นไร
ได้อยู่ ลองได้นะไม่คลิป
อยากให้ออกตัดเลือดมากเลยเกมนี้ไอ้เหี้ยแต่กูเป็นซินด้วยกูกลัวกู
ออกแล้ว
ตอนครับ
ตีไม่เข้า
ออกแล้วพี่โอ๊ตออกแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่ตายด้วย
มันมีทั้งซินทั้งฟอร์เรน
เฮ้ย
เออเดี๋ยว
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยแล้วกูไม่มีบัฟฟ้า ไอ้เหี้ยเค
ฟอร์เรนตีว่าว
โอเค
อาดอกว่าว
ปลาไม่เคยจะโดนเลยเหี้ย
อ่าฮะ
มันเหมือนเล่นยุ้ยนั่นแหละพี่จะเป็นยุ้ยที่แบบปรับระยะ skill ได้ไอ้ปรับระยะการตีได้
แต่ว่า ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีมันแบบมันมีสแต็กบนหัวก็จะปาง่ายกว่าเดิมปะ
มอนกลับก่อนแล้วกัน
หัวว่าตัวเนี้ยจะมีมันจะมีหอกเพิ่มมาอีกหอกหนึ่ง
skin นี้กลับมาเมื่อไหร่อะยูโร
เหมือนดีใจกับไวโออะพี่รอบแรกมา900รอบสองไม่มา2,000
เดี๋ยวมึงเอาอันนี้มาทำไมอ่ะ
คำถามคือ ทีมกูมีเปิดแมตช์เหรอ
ไปแล้วโอ้โห ปลาหก
ไอ้เหี้ยแม่งไถกูไอ้สัตว์ตุ๊ก
ไอ้เหี้ย กูได้แต่แอสซีรัวๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้กึ่งเอ้ยเขาเล่นสายนี่ใส่เวทแทงเวทแทง
เขาเล่นสายแทงแล้วเอาจริง ใช่แต่กูอยากเล่นเวทโป๊มากกว่าไม่ใช่หรอ ปลาหอมหนึ่งที
มึงต้องออกไอ้นี่ด้วยนะเรียเบซิ่ง
เอ้ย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 
เฮ้ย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 ตีธรรมดาตีธรรมดาแต่ไอ้ที่นี่ยังไงดี
มึงต้องออกเรียเบซิ่งด้วย มึงต้องออกเรียเบซิ่งด้วย
อาติมาแล้ว
กูไม่อยู่ในเฟรมจ้ากูไม่อยู่ในเฟรมเลย
ไอ้เหี้ย เรียบร้อยเลยเยี่ยนตีกู skill พุ่งพุ่งติดกระเพงจบเลยไม่ได้การเลย
<laughs>
ไม่ได้การระยะมัน
อ้าวอ้าว
กูเห็น สิ่งนั้นนะกูเห็นสิ่งนั้น
ตาย อยู่ในระยะ
โอ้ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยหน่อยโอ๊ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อยากร้านบูดิ อยากร้านบูดิ
เออ
ลองมาดูอยากร้านบูเนี่ยอยากร้านบู
ทันปะวะ
มาไว้จุดหนึ่งจุดเดิมเลยมา
มันมาวะมันมาวะมันเอาดาร์กวะ
เอ้ยไม่เอาต่อ
พี่อันตีย้อนป้อมได้นะอันตี
ทันแล้ว
ทันละ
ไม่ทันนะดิ
ย้อนไม่ทันละ
โอ้กูโดน damage แล้วนะโอ้โหแวนตัวเดียว
แรงเลย
ชุบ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 เอ้ยไม่ดีไม่เอาดีไม่เอาดีไม่เอาดี
แล้วก็แข็ง บลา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 
กูตายพอดี
เอาเลยเอาเลย
ชุบปาหกมาก
เฮ้ยตัวดึงเออเอ้ยไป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 ตามมาตามมัน
ชุบ
เออเออเออบัตรเมจิกบัตรเมจิก
อ่ะชิบหายละ บาดดีชั่วหรือเปล่า
บัตรเมจิกของใครวะกูลืมเนี่ย
มึงพูดเองแต่มึงสื่อไม่รู้เองอะนะ
เออ
เวทเลือดอ่ะมันเป็นเวทมนต์เลือด
บัตรเมจิกชื่อรูนป่ะครับ
เวทเลือด
ชื่อรูนป่ะ
อ๋อใช่เออเออเออ
เออชื่อดู
เออชื่อ
เราอยู่ดีๆก็มีคนโยงไปเรื่องอะไรวะสาวน้อยเวทมนต์ ไม่รู้ใคร
แต่กู
มันไปได้
ข้องใจแต่กูข้องใจบิวโรสายเวทต้นเกม <laughs> เอาของเวท
กลายเป็นคนสอนให้มึงออกวีโร่เวทวะ
กู
ไอ้ตั้งเซตไว้อย่างนั้นมากกว่าเขาหาตั้งเซตอย่างนั้น
ใช่ใครตั้งเซตกูอยากรู้
เจ้าของไอดีหรือเปล่า
ฝั่งตรงข้ามร้อยแต่อ่ะ
เออเป็นไม่ได้เออเป็นไม่ได้เจ้าของไอดีแหละเป็นไม่ได้สูงเออ
นะก็เลยเนี่ยเอาเลยพี่
ไอ้เหี้ยไอ้คนอันดับหนึ่งนี่มึงก็ใช้สมั่วจริง
ตาหน้าเอาเลย
อ้าวซูเปอร์แมน100 ดาวเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ซูเปอร์แมนร้อยดาวแล้วเราชนะด้วยไม่รู้อ่ะกูเอาวันใหญ่ใน
ไม่ไม่แล้วคือร้อยดาว พอเลนเล่นแพทมันจะเจอ
ไม่ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเอาแค่นี้แล้วกันพอแล้ว
The small
ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Heino นะผมก็จะประมาณนี้นะพูดตามตรงผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน คือถามว่ามันชอบไหมก็คงจะชอบแหละแต่ว่าคงไม่ใช่กับผมอะเพราะว่า ปลาดอกมันเหมือนกับยุ้ยอะไอปลาพุ่งอะเหมือนยุ้ยนะเพราะงั้นผมเลยไม่เอาละกันนะขอเล่นแค่ตาเดียวพอแล้วเหมือนตาที่ชนะด้วยเล่นกันเป็นทีมด้วยนะก็จะประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นใจคนทำคลิปเดียวผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผม